การสอนต่อไปนะครับของเราสมมุติว่าหลังจากที่เราติดตั้งแล้วตัวเลขมันกลับมันกลับหัวกลับหางครับให้เรากลับข้าง เปิดฝาลงครับ จะมีปุ่มอยู่เล็กๆด้านบนนะครับของฐานก้อนขวาสุดครับ หาอะไรก็ได้ครับแข็งๆจิ้มเข้าไปหนึ่ง สอง สาม ครับ หน้าจอจะกลับหัวครับ เนี่ยครับกลับหัวแล้วสมมติเราติดตั้งแล้วหน้าจอกลับหัวเราต้องการกลับหัวใหม่ หนึ่ง สอง สาม หน้าจอก็จะกลับมา ไม่กลับหัวกลับหางเหมือนเดิมนะครับแค่นั้นเองครับเช่นกันครับสมมุติว่าเราบอกว่าเราต้องการล้างข้อมูลทั้งหมดใหม่แล้วครับ โดยที่ไม่ทำอะไรเราใช้เข็มเนี่ยจิ้มกลับไปครับ สิบวินาทีเริ่มครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ห้า
Initialization operation succeeded.
อ่า initial operation ครับเป็น operation success ก็ รีเซ็ตระบบกลับไปยังค่าโรงงานเรียบร้อยแล้วครับค่าทั้งหมดจะถูกรีเซ็ตแล้วก็เราก็มาเริ่มต้นตั้งใหม่ได้เลยครับ